สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้น้าหมี ยู เอส เอ มาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราพักกันที่วิลล่าเซนโทรหัวหินนะคะ สามวันสองคืนค่ะ เมื่อมาถึงนะคะ เราก็เช็คอินที่ร้านอาหารด้านหน้านะคะ ถ้าขับรถมาเองนะคะ จะมีที่จอดรถทางด้านซ้ายมือหรือว่าทางด้านหลังของวิลล่านะคะ ที่จะเดินไปทางชายทะเลนะคะ ที่หน้าห้องพักก็จะมีเก้าอี้หวายให้นั่งพักผ่อนแบบนี้ด้วยค่ะ ใช้คีย์การ์ดเปิดห้องเข้ามานะคะ ก็จะเจอเตียงที่สะอาดและนุ่มแบบนี้ค่ะ เราไปสำรวจห้องน้ำกันก่อนนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีแบบนี้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนโรงแรมทั่วไปนะคะ สบู่ล้างมือ แชมพู ครีมนวด แล้วก็ครีมอาบน้ำค่ะ ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ในห้องก็จะมีตู้เย็น กาต้มน้ำ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็เซฟสำหรับเก็บของมีค่า มีร่มแล้วก็กระเป๋าให้สำหรับใส่ของไปชายหาด ด้านนอกก็จะติดกับสระว่ายน้ำเลยค่ะ
สระน้ำเลย
ราคาห้องพักนะคะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทในวันธรรมดา และ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ราคานี้รวมค่าอาหารเช้าแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้จองอาหารเช้ามาด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าก็มีรสชาติดี แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ นี้จะเป็นทางเดินลงไปทะเลนะคะ เป็นด้านหลังค่ะ ต้องรีบมาเล่นน้ำทะเลแต่เช้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำทะเลจะขึ้นสูง ดูนู่นเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรม ตรงข้างหน้านี่ก็คือเป็นสถานที่ฝึกอบรมของลอตเตอรี่อ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมส่วนตัว เอ่อ โรงแรมใหญ่ๆอะเนาะ ดุสิตธานี แกรนด์เซ็นทรัล อะไรอย่างเงี้ย หลังจากเล่นน้ำทะเลจนเหนื่อยแล้ว เราก็ล้างตัวแล้วก็มาลงสระอีกรอบนึงค่ะ เพื่อเตรียมตัวไปหาอาหารเช้าทานข้างนอกนะคะ
Walking neighbor.
ขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ